แม่นี้ มีบุญ
ลูก
คุณอันใหญ่หลวง
ลูกอย่า
แม่ เฝ้าห่วง
โอ้ย
ห่วงลูกแต่หลัง เมื่อยัง นอนเปล แม่ เราเฝ้า ละเอ
แม่
กล่อมลูกน้อยนอนแปล
แม่
ไม่ห่างหันเห ไป จนไกล
แม่
แต่เล็กจนโต โอแม่ถนอม แม่ ทายพองย่ำเกิด จากรักลูก ปักดวง
ค่อยๆเดินนะจ๊ะแม่
ใจ ตา โต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ อะไร ไม่ใช่ ใดนะ เพราะค่าน้ำนม แม่ อาการแม่ไม่ดีเลยป้า
อะไร ผสม โอ้
พรอยู่นี่
แม่จ๋า ลูกคิดถึงข้าน้ำนม
แม่
เลือดในอก ผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน แม่จ๋า
ค่าน้ำนมขวดชวนให้ลูกบัง แต่ มาลัง เปรียบดังผืนฟ้า หนักกว่าแผ่นดิน ปวด เรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่ง น้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่ เอ๋ย
จ้า เป็นยังไงบ้าง
แม่
เป็นยังไงล่ะอยู่ไหน
แม่ไหวไหมอะ
ไหวหรือเปล่า
ตุงตังก็ไม่มีจะพาแม่ไปหาหมอเลย
ฉันว่าพาแม่ไปหาหมอก่อนนะไหม
ไม่มีตังค์
ฉันดูแล้วทำยังไงแล้วลูก แล้วพี่เพชรเราไปไหนเนี่ย
ตังติดเนื้อติดตัวก็ไม่มี
แม่จ๋า
แม่จ๋า
ไม่มีเป็นยังไงบ้าง
แม่
เงินก็ไม่มีจะซื้อยา
แม่จ๋า
จะเอาอะไรมารักษาล่ะ โอ้
แม่ แม่จ๋า
เสียงพี่เพชรหรือเปล่า เสียงใคร
เดี๋ยวพ่อออกไปดูเอง ดูแม่นะ
จ้ะ
ป้าฝากแม่ด้วยนะ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะแม่
ดีใจจัง
แม่จ๋า พิมพ์
แม่คงจะดีใจที่เห็นเพชร
เดี๋ยวก่อน นะ
ถ้า
โอ้ยตัวร้อนจีเลย ไหวไหมจ๊ะแม่
แม่ พร
ยังกล้ากลับมาอีกเหรอ
เดี๋ยว อะไรแม่
ฉันบอกพี่แล้วใช่ไหม
ใจเย็นๆก่อนนะแม่นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยๆ
ถ้ากลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีไม่ได้อย่าย้อนรอยถอยหลังกลับมาเหยียบบ้านหลังนี้ แล้วพี่กลับมาทำไม อยากให้แม่ตายอย่างนั้นเหรอ จะกลับมาสร้างเรื่องสร้างราวอย่างนั้นเหรอ
ใจเย็นก่อนนะ
พี่รู้เองโกรธ เองเกลียดพี่ แต่พี่ตั้งใจมาพี่อยากจะมาหาแม่ แม่เป็นยังไงบ้าง ขอพี่เจอแม่หน่อยนะพรนะ
พี่มีสิทธิ์ ควรได้รู้แค่ว่าตอนนี้แม่ไม่ค่อยสบาย
แม่เป็นอะไรพร แม่ไม่สบายเป็นอะไรมากหรือเปล่า
รู้แค่นั้นก็พอแล้วมาทางไหนกลับไปทางนั้นไป
พี่ขอเจอแม่
พี่ฟังนะ ตราบใดที่ฉันไอ้พรยังยืนอยู่ตรงเนี้ย พี่ ไม่มีทางที่เข้าไปหาแม่
ผู้หญิงที่นอนอยู่ข้างใน ที่เองบอกว่ากำลังป่วย คนที่ปากเองพร่ำเพรียกเรียกว่าแม่ หญิงคนนั้นก็คือคนที่ให้สายเลือดพี่ไอ้เพชร ถ้ายังเห็นว่าพี่เป็นพี่ของเองแล้วก็ หลบไปให้พี่ได้เจอแม่
ฉันไม่หลบ
หลบไปพร
ฉันไม่หลบ
หลบไป
ไม่หลบ
ก็กูบอกให้มึงหลบไป แม่
ใจเย็นก่อน
แม่
พร พร พรเลยลูก พรอย่าทิ้งแม่นะลูก แม่ไม่เหลือใครอีกแล้ว แม่เหลือเองคนเดียว
แม่
ไอ้เพชรมันทิ้งแม่ไปแล้ว
แม่จ๋า
อย่าทิ้งแม่นะลูก
พรอยู่นี่ พรอยู่นี่
พร
พรอยู่นี่
พร
เพชรเองครับแม่ เพชรไหวจ้ะแม่
ครันสายตาที่เห็นเจ้าเพชรครับ
แม่แม่
ความโกรธในใจของผู้เป็นแม่
แม่
พิมพ์
แม่
ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆ
แม่จ๋า
ใจเย็นๆก่อนนะแม่นะ
มึงกลับมาทำไมไอ้เพชร มึงใจร้าย ทำไมมึงไม่มาตอนที่กูสิ้นใจไปแล้ว
แม่
มึงกลับมาทำไม
แม่
ใจเย็นๆก่อนนะแม่นะ
แม่พอแล้วแม่พอแล้ว
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
ฉันเป็นเวรกรรมของฉัน ท่านผู้ชมเจ้าขา ใครเหมือนดิฉันบ้าง ฉันแอบอิจฉา คนที่เขามีลูกดี พ่อแม่ตาย เขาก็ร่วมกัน จัดงานศพให้อย่างใหญ่โต แต่ท่านดูไอ้พิมพ์สิ ดูดิฉันสิเจ้าค่ะ ฉันเป็นคนมีเวร มีลูกกับเขาสองคน หวังจะได้ฝากพี่ฝากใคร ตอนที่แก่เฒ่า แต่มันก็เป็นอย่างที่ฉันคิดไหม แอบอิจฉา คนที่เขามีลูกดีๆจะเป็นวันขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์ หรือไม่ก็วันพ่อวันแม่ เขาก็จะมีพวงมาลัยมีดอกมะลิมาไหว้พ่อไหว้แม่ แต่ฉันไม่เคยได้รับสิ่งเหล่านั้นเลย ดูแต่คุณแม่บุญรวมสิ แกมีบุญ แกสิ้นลมหายใจไป แล้ว ลูกหลาน ก็ยังอุตส่าห์ทำศพไปยังงาม เพราะท่านเกิดมามีบุญ มีลูกดี ก็มีคนนับหน้าถือตา แต่ฉันมันคนบาปหนา ถึงได้มีลูกชั่ว ไอ้เพชร
พอแล้วแม่แม่ไม่ค่อยสบายนะ
พอเถอะพี่
กลับไปเถอะลูก
แม่แม่
มึงยังคิดว่ากูเป็นแม่มึงอีกเลยไอ้เพชร
แม่ แม่
ไป ถ้ามึงยังกลับตัวเป็นคนดี เลิกกินเหล้าไม่ได้ มึงก็อย่ามาเหยียบบ้านหลังนี้เป็นเสนียดจันไรเขาเลยลูกเอ้ย ที่นี่เขามีกันแต่คนดี อีกคนที่เลว และไม่คิดจะกลับตัวเป็นคนดีอย่างมึง ไปซะเถอะลูก ถ้ารักแม่ไม่อยากให้แม่ตายไว้ ก็อย่ากลับมาให้แม่เห็นหน้าอีก แม่จะคิดซะว่า
แม่
ลูกของแม่สองคน มันได้ตายจากอกแม่ไปคนหนึ่งแล้ว
แม่
ก็จะคิดว่ากูมีแต่สมพรคนเดียว ถ้ามึงเป็นคนดีไม่ได้ มึงก็ไม่ต้องกลับมาเผาผีกูไปไปให้พ้นกูไม่อยากเห็นหน้า
แม่ แม่
พี่
พอแล้วนะแม่
สิ่งสิ่งเดียวที่แม่พูดครั้งสุดท้าย
ใจดีๆก่อนนะ
นั่นคือการไล่เจ้าเพชรออกจากบ้าน ใครล่ะครับจะเข้าใจหัวอกของเจ้าเพชร
ดูแม่ด้วยลูกดูแม่ด้วย ใจดีๆก่อน
แม่มองหน้าเพชรสิ แม่หันมามองหน้าเพชรหน่อยสิ แม่ไล่เพชรทำไมอ่ะ แม่รู้ไหม ระหว่างทางที่เพชรเดินทางกลับบ้าน ในหัวเพชรคิดต่างๆนานา คำแรกที่แม่เจอหน้าเพชร ที่ออกจากปากแม่ คงจะเป็นคำว่า ไอ้เพชรเอ้ย มึงไปไหนมาลูก ไอ้เพชรเอ้ย ลำบากไหมลูก ไอ้เพชรเอ้ย กินข้าวมาหรือยังลูก แต่คำเหล่านั้นจะไม่ได้ยินจากปากแม่เลย แม่ไล่เพชรทำไม เพชรแค่อยากจะกลับมา อยากจะกอดแม่ อยากจะกราบเท้าแม่ แต่เพียงแค่เพชรเข้าใกล้แม่แม่ยังรังเกียจ แม่จ๋า พื้นบันไดทุกขั้น พื้นบ้านทุกแผ่นที่แม่เคยเหยียบเคยย่ำ มันมีรอยเท้าของแม่ปะปน เมื่อยามที่ไอ้เพชรมันดวงตก สิบนิ้วเพชรยก ขอกราบกลางอกธรณี ต่างเท้าแม่ เพชรไหว้จะแม่
กราบเท้าแม่ไม่ได้ เพชรจึงตัดสินใจกราบบันไดที่แม่เคยเกี่ยว กราบพื้นอกธรณีครับท่านผู้ชม
พระคุณแม่ ล้ำฟ้า มหาสมุทร พระคุณแม่ สูงสุด มหาศาล พระคุณแม่ ใหญ่กว่าฟ้า สุดทาทาน จะหาใด ไหนปาน ท่านไม่มี ที่เพชรกลับมา เพชรแค่อยากจะกลับมาบอกกับแม่และทุกคน ว่าเพชรเลิกเหล้าแล้ว และสิ่งที่เพชรตั้งใจจะกลับมาทำให้แม่ ฉัน ฉันให้เพชร อยากจะบวชให้แม่ แต่ถ้าแม่ไม่ต้องการ เพชรลาจะแม่
เดี๋ยว เพชร เพชรลูกรักของแม่ เพชร เพชรลูกแม่
แม่ แม่
เพียงแค่ได้ยินว่าลูกชายจะกลับมาบวชให้ คำว่าอภัยก็เกิดขึ้นในใจของเธอครับท่านผู้ชม หัวอกของผู้เป็นแม่โผผวาเข้ากอด
เพชรขอโทษเพชรขอโทษ
เพชรจะบวช เพชรจะบวชแล้วลูกพี่เพชรมันจะบวช
ป้าเพชรขอโทษนะป้าพรพี่ขอโทษ
จ้ะพี่ขอบคุณสวรรค์
พี่ขอโทษนะ
ขอบคุณสวรรค์ที่ส่งให้เพชรลูกฉันกลับคืนมาแล้ว เพชร เพชรไม่ได้โกหกแม่ เพชรไม่ได้หลอกแม่นะลูก
เพชรไม่ร้องแม่
เพชรจะบวชให้แม่จริงๆ
แม่อย่าร้องไห้นะ เพชรจะบวชให้แม่เพชรสัญญา
เพชรจะบวชนะลูก
แม่รอฟังคำ
เพชรเขาจะบวช
ดีใจใช่ไหม
นี้จากปากของลูก ต่อไปเนี้ย แม่คงนอนตายตาหลับ เพชร ถ้าลูกจะบวชให้แม่จริงๆลูกทำผิดต่อพ่อขุนณรงค์เขาไว้ มันเป็นบาปนะลูก ไปลูก แม่จะพาเพชรขึ้นไปกราบขอขมาพ่อขุนณรงค์
แต่ว่า
ไม่มีแต่ พ่อเขาต้องอภัยให้ลูก ลูกจะได้หมดมลทิน ลูกจะได้บวช
เพชรจะทำเพื่อแม่จ้ะ
ไป
ไปครับแม่
ไปลูก
ไปนะพี่เพชร
ไปลูกไป ไปลูก